เพราะเราเชื่อว่า แรงบันดาลใจสามารถสร้างใหม่ได้ทุกวัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Red Area for You วันนี้เราจะมาพูดถึง 50 คำสอนของพระนักปฏิบัติที่มีคำสอนที่ลึกซึ้งและมีคุณค่า จากพระเดชพระคุณหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทกันนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ และท่านเป็นพระเถระผู้มีข้อวัตรปฏิบัติปฏิปทาที่งดงามอย่างสม่ำเสมอ 50 คำสอนจากหลวงปู่ศิลา ที่ผมได้หยิบนำมากล่าวในวันนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะสามารถนำคำสอนเหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ หรือเป็นข้อคิดคติธรรมเตือนใจ เตือนสติในการดำเนินชีวิตของท่านให้ดียิ่งขึ้น และต่อจากนี้ขอให้ทุกท่านจงเปิดฟังทุกวันก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดสิ่งดีๆแก่ท่านในทุกครั้งหลังเปิดฟังในทุกๆวัน คำสอนที่ 1 ชีวิตคือการเรียนรู้ บทเรียนชีวิตคือความสุขหรือความทุกข์ที่เราต้องเผชิญ ชีวิตเป็นเหมือนโรงเรียนที่สอนเราเกี่ยวกับความสุขและความทุกข์ การเผชิญหน้ากับความรู้สึกเหล่านี้เป็นบทเรียนที่จะช่วยให้เราเติบโตและเข้าใจตัวเองมากขึ้น คำสอนที่ 2 การเป็นผู้ให้คือการได้รับความสุขที่แท้จริง การให้ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือผู้อื่น แต่ยังนำความสุขกลับมาสู่ตัวเราเอง เพราะการให้สร้างความรู้สึกดีและเติมเต็มหัวใจของเรา คำสอนที่ 3 อย่าหลงไปตามความคิดที่เป็นทุกข์ ปล่อยให้มันผ่านไป ความคิดที่เป็นทุกข์สามารถทำให้เรารู้สึกหนักใจ แต่ควรเรียนรู้ที่จะปล่อยให้มันผ่านไป และไม่ติดพันกับมัน คำสอนที่ 4 การมีสติจะทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง การฝึกสติทำให้เราตระหนักถึงอารมณ์ของตัวเองในขณะนั้น ทำให้เราสามารถควบคุมและจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น คำสอนที่ 5 ความสงบภายในตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุด ความสงบภายในจิตใจเป็นพื้นฐานของความสุขภายใน การมีจิตใจที่สงบช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณภาพยิ่งขึ้น คำสอนที่ 6 จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ การปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีและไม่ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้น เป็นการสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งที่ดีและมีคุณค่า คำสอนที่ 7 ทุกคนมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพียงแค่มีความตั้งใจและความพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น คำสอนที่ 8 ความเมตตาคือการมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นและเข้าใจผู้อื่น ความเมตตาคือการมีความเข้าใจและเห็นใจต่อความทุกข์ของผู้อื่น ทำให้เรามีความเห็นอกเห็นใจและยินดีที่จะช่วยซึ่งกันและกัน คำสอนที่ 9 ความจริงคือสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงแม้เวลาจะผ่านไป ความจริงมีความมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลา เราควรเรียนรู้ที่จะรับรู้และเข้าใจความจริงอย่างลึกซึ้ง คำสอนที่ 10 อย่าให้ความกลัวมาครอบงำจิตใจของคุณ ความกลัวอาจจะทำให้เราหยุดนิ่งและไม่สามารถทำสิ่งที่ดีได้ แต่เราควรเรียนรู้ที่จะจัดการและก้าวข้ามความกลัวเพื่อให้เราเติบโต คำสอนที่ 11 การทำความดีจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง การทำความดีเป็นทางที่จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง เพราะมันสร้างผลดีทั้งในชีวิตของเราและในชีวิตของผู้อื่น คำสอนที่ 12 การทำทานให้เกิดผลต้องมีความตั้งใจ การทำทานจะมีผลดีเมื่อเราทำด้วยความตั้งใจจริงและไม่หวังผลตอบแทน คำสอนที่ 13 การรู้จักพอเพียงคือการรู้จักความสุขที่แท้จริง การรู้จักพอเพียงช่วยให้เรามีความสุขและพอใจในสิ่งที่เรามีโดยไม่ต้องการมากเกินไป คำสอนที่ 14 เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง การยอมรับความจริงช่วยให้เราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นโดยไม่หลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธ คำสอนที่ 15 การฝึกสติทำให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น การฝึกสติช่วยให้เรามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์และไม่ให้มันส่งผลเสียต่อการตัดสินใจของเรา คำสอนที่ 16 ใจที่เป็นกลางจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง การมีใจที่เป็นกลางจะช่วยให้เรามองเห็นสถานการณ์ได้อย่างมีสมดุลและลดความขัดแย้งในชีวิต คำสอนที่ 17 การศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง การศึกษาเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านความรู้และการเข้าใจตัวเอง คำสอนที่ 18 การเข้าใจความจริงของชีวิตคือการรู้จักความทุกข์และความสุข การเข้าใจชีวิตหมายถึงการรับรู้และยอมรับความทุกข์และความสุข เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติ คำสอนที่ 19 ความพยายามไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง ความพยายามและความตั้งใจจริงในการทำสิ่งต่างๆ จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จและไม่ผิดหวัง คำสอนที่ 20 การให้อภัยเป็นการปล่อยวางความทุกข์ที่ดีที่สุด การให้อภัยช่วยให้เราปล่อยวางความรู้สึกเจ็บปวดและสร้างความสงบในใจของเรา คำสอนที่ 21 ความรู้คือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ความรู้มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจและปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น คำสอนที่ 22 การทำบุญจะเสริมสร้างชีวิตให้ดีขึ้น การทำบุญสร้างผลดีทั้งต่อผู้อื่นและต่อตัวเราเอง เป็นการเสริมสร้างชีวิตและเพิ่มพูนความสุขให้แก่ตัวเรา คำสอนที่ 23 จงฝึกฝนทำความดีอย่างสม่ำเสมอ การทำความดีควรทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อสร้างผลดีในชีวิตและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น คำสอนที่ 24 การปฏิบัติธรรมคือการทำความเข้าใจตัวเองและโลก การปฏิบัติธรรมช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและโลกอย่างลึกซึ้ง ทำให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องต่อชีวิต คำสอนที่ 25 จิตใจที่เป็นสุขจะส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง ความสุขในจิตใจส่งผลดีต่อร่างกาย และช่วยให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง คำสอนที่ 26 เราต้องเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา การรับผิดชอบต่อการกระทำของเราช่วยให้เราตระหนักถึงผลกระทบของการกระทำและเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น คำสอนที่ 27 การดำเนินชีวิตอย่างมีสติช่วยลดความทุกข์ การมีสติช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ของตัวเองและการตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น ยังช่วยลดความทุกข์และเพิ่มความสงบในชีวิต คำสอนที่ 28 ชีวิตที่ดีต้องมีการสร้างสมดุลระหว่างการทำงานและการปฏิบัติธรรม การมีสมดุลระหว่างการทำงานและการปฏิบัติธรรมช่วยให้ชีวิตมีคุณภาพและมีความสุขอย่างเต็มที่ คำสอนที่ 29 ความอดทนและความเมตตาคือสิ่งสำคัญ ความอดทนและความเมตตาช่วยให้เราสามารถเผชิญกับความท้าทายและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น คำสอนที่ 30 การเข้าใจชีวิตคือการเรียนรู้และยอมรับความไม่แน่นอน การเข้าใจชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเข้าใจว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ คำสอนที่ 31 การสร้างความสุขให้กับผู้อื่น คือการสร้างความสุขให้กับตัวเอง การทำให้ผู้อื่นมีความสุขจะช่วยให้เรารู้สึกดีและมีความสุขมากขึ้นด้วยเช่นกัน คำสอนที่ 32 ทุกคนมีคุณค่าและศักยภาพในตัวเอง ทุกคนมีศักยภาพในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง เราควรเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง คำสอนที่ 33 การเรียนรู้จากประสบการณ์เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่ง ประสบการณ์ชีวิตเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญ ช่วยให้เราเติบโตและเข้าใจชีวิตได้ดีขึ้น คำสอนที่ 34 การปล่อยวางเป็นการปลดปล่อยความทุกข์ภายในใจ การปล่อยวางช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์และความเครียดแค้น ทำให้จิตใจเราสงบและมีความสุขมากขึ้น คำสอนที่ 35 การทำความดีเป็นการลงทุนในชีวิตที่ยั่งยืน การทำความดีเป็นการสร้างผลที่ยั่งยืนและทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย คำสอนที่ 36 เราต้องฝึกสติให้เกิดขึ้นทุกขณะ การฝึกสติให้มีอยู่ในทุกขณะ ช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีสติและไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ คำสอนที่ 37 การทำทานและการปฏิบัติธรรมเป็นการสร้างผลดีในชีวิต การทำทานและการปฏิบัติธรรมช่วยสร้างผลดีทั้งในชีวิตของเราและชีวิตของผู้อื่น คำสอนที่ 38 การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้จากตัวเอง การเรียนรู้จากประสบการณ์และข้อผิดพลาดของตัวเอง เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเอง คำสอนที่ 39 การทำความดีต้องเริ่มต้นจากใจ การทำความดีต้องมีความตั้งใจจริงและเริ่มต้นจากใจที่ดีเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แท้จริง คำสอนที่ 40 เราควรเรียนรู้ที่จะเห็นความดีในทุกสถานการณ์ การมองเห็นความดีในสถานการณ์ต่างๆ ช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีและมีชีวิตที่มีความสุข คำสอนที่ 41 การทำความดีแม้เพียงเล็กน้อยก็มีค่ามาก การทำเรื่องดีๆ ถึงแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย ก็มีคุณค่าและสร้างผลดีได้เสมอ คำสอนที่ 42 อย่าลืมว่าความรักและความเมตตาต่อผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ ความรักและความเมตตาต่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและทำให้ชีวิตของเรามีความสุข คำสอนที่ 43 การศึกษาธรรมะจะทำให้เราเข้าใจชีวิตและสามารถจัดการกับความทุกข์ได้ดีขึ้น การศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมะช่วยให้เราจัดการกับปัญหาต่างๆในชีวิตและจัดการกับความทุกข์ได้ดีขึ้น คำสอนที่ 44 การมีความสุขในปัจจุบันคือการตระหนักถึงความจริงของชีวิต การรู้จักความจริงของชีวิตจะทำให้เรามีความสุขในปัจจุบัน คำสอนที่ 45 การอดทนต่อความยากลำบากเป็นการฝึกฝนจิตใจที่แข็งแกร่ง การเผชิญกับความยากลำบากด้วยความอดทนจะทำให้จิตใจของเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น คำสอนที่ 46 การคิดดี พูดดี และทำดีเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิต การคิดดีพูดดีและทำดีจะช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุขและประสบความสำเร็จ คำสอนที่ 47 การรู้จักขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตจะทำให้เราเป็นคนที่มีความสุข การขอบคุณและรู้จักคุณค่าของสิ่งดีๆในชีวิตรอบตัวเราจะช่วยให้เรามีความสุข คำสอนที่ 48 การฝึกจิตใจให้มีความสงบจะช่วยให้เรามีปัญญาและความเข้าใจที่ดีขึ้น การฝึกจิตใจให้สงบช่วยเพิ่มปัญญาและเพิ่มความเข้าใจในชีวิตของเรา คำสอนที่ 49 การมีความเชื่อมั่นในตัวเองและในพระธรรม เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีความสุขและประสบความสำเร็จ และคำสอนสุดท้าย คำสอนที่ 50 การค้นพบความสุขที่แท้จริง เริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเอง การเข้าใจตัวเองจะช่วยให้เราค้นพบความสุขที่แท้จริง และทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้น ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับ กับ 50 คำสอนจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท พระเกจิอาจารย์และพระเถระ ผู้มีคำสอนที่ลึกซึ้งและมีคุณค่าที่สุดท่านหนึ่ง ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจะได้รับสิ่งดีๆจากช่องของเรา เพื่อเป็นพลังในการนำไปใช้สู่เส้นทางไปยังเป้าหมายต่อไปของท่าน สุดท้ายนี้ผมขอฝากช่องด้วยนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ที่จะสร้างผลงานดีๆ มาแบ่งปันให้กับทุกท่านต่อไปได้เรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และขอให้ทุกท่านเจอกับสิ่งดีๆในทุกๆวัน ขอบคุณครับ